อย่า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 ขายข
ไม่ขายขำนะพี่เนี่ยเนี่ย
เอ๊ะวะวะวะ
ถ้าพูดถึงลามแล้วมีเป็นแพ็คว่ะ พวกกูไล่ลาเกินปิดเกียน เจอซึ่งง่ายมึงผิดเดียวถ้าพูดไม่เข้าท้าลองติดเตียง พวกมึงห้าวได้แต่อย่ามาปิดเดียว
เอาเอา
พวกกูไล่ลาเกินติดเกียน เจอซึ่งง่ายมึงผิดเดียวถ้าพูดไม่เข้าท้าลอง
ฮิปโปฮิปโป ฮิปโป
พวกกูโคตรแบบจิโก้ พวกโชว์สปีดยังกับฟิปโป พวกกูโลวี
ตำรวจสี่ตัว
ตามกูโหดชิปไม่ต้องสปีดโก พวกกูโคตรฮิปแบบว่าจิโก้
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
มังกรเป็นเทพเจ้า
ดังเกินดังเกิน ถุงยางข้างไอสัตว์ชื่อแม่ง ไม่หลุดไอสัตว์
เวทีเจอเพื่อนเวทีไล่ยิง รถแต่คลิปเด็ด
ให้มึงมันเฮียอะไรสัตว์ให้มึงมันเฮียอะไรสัตว์กูบอกยังไม่กลับให้มึงมันเฮียอะไรสัตว์ให้มึงมันเฮียอะไรสัตว์กูบอกกูไม่กลับให้มึงมันเฮียอะไรสัตว์ให้มึงมันเฮียอะไรสัตว์กูมีตังค์ต้องนับให้มึงมันเฮียอะไรสัตว์บอกไปกี่ทีแล้วยังไม่กลับมึงมันเฮียอะไรสัตว์กูมีแบดบิชที่จะตัดเธออยากจะเกิดที่ลอยสัตว์มึงมันเฮียอะไรสัตว์กูบอกแล้วว่าเราไม่รู้จักนั่นมึงไม่ต้องมาทักมึงมันเฮียอะไรสัตว์ฮะมึงเฮียอะไรสัตว์เกมสกปรกกูสะอาด กูก็เดินอยู่บนทางเดิน กูยังเดินอยู่
ไอ้เหี้ยกูกูมาห้อง
มึงเอาไปหาแดก
พอยังพี่พอยังพอยังเออ
ำตำรวจแม่งอยู่
อ๋อหรอหรอหรอทุกคนทุกคน ทุกคนฟัง
สี่คนแล้ว
สามคนเหรอ
มาครับพี่
เราจะนำชนะ เรานำชัยชนะมาเย็นไอพีโย
ไอ้เหี้ยเกินเกินเกินนับใจจะนับเย็นหีเบโยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเด้ ยี่แค่
มีตรง
ที่ถ้ามันยึดของหมดนี่น่าจะอิ่ม
ยืดที่อะไรมามันก็โดนลุมยิงดิเฟรมคิดว่าไง
เลยไม่มีโย
เอาเลย
เดี๋ยวคงจะชื่อว่าน้องจิมมี่นะอีได้หยีมึงกล้าท้านะเจ็ดเขานี่ควายมึงรู้ไหมกูบอกมึงไปแวบแรกเนี่ยกูนึกถึงอะไรชิบหาย
ใครด่าวะ
ควายที่ว่าตกตีล่าออกมาแต่นี่เราเขาออกมาหลอกเราเรียกว่าไอ้เหี้ย
อย่าเปิดผ่านเกมนะเปิดอย่างเงี้ย
โดนเปิดแล้ว
เปิดมึงโดนแบนนะกูบอก
แอดมินอยู่
เดี๋ยว ตอนนี้ที่เปิดจอเวทีมีสี่แก๊งถูกไหมเพิ่มเรนโบว์เข้ามา
ถูกถูกถูก
โอเค
ไอ้เพลงนี่แม่งโคตรปั่นเลยวะ
เพลงเหี้ยอะไรวะอยากเอามาพี่แจ็คเพลงอะไรอะขอเลยดิ
โอ้ของตกนี่แหละเนี่ยดูของตก
กูอยากดูของตก ไอ้เหี้ยวาซี
เสียไอ้เหี้ยอาลีใช่ป่าวะ
เออเดี๋ยวมาดี
เสียลูกอีแมม
แต่พ่อพี่พกอะ
อ๋อ
ลุงพี่ใช่ป่ะพวกมารีที่ลุงพี่เหรอ นั่นมารีที่ลุงพี่เหรอ
มึงหลุดตรงเหี้ยเลย
ลุงลุงทำพิธีทัวร์ลงลุงนี่ลุงเอาให้ทัวร์ลงนี่ลุง
ปั่นมันที่ลุงให้มันหัวเราะเล่นๆ
เออมันมันกลัวลุงคนเดียว
กลัวลงกูเหี้ย
นายนายโลบัสอะระวังนะ ตำรวจมา
โอ้ยในทุกที่เหี้ยมันจะลงมาทำกลัวเลยวะ
โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย
เอาแจ็คแป๊บโหดิแจ็ค
ลุงแหมโชว์ลายนะลุงนะ
ดีเอ็มมีแต่จิ๊ก
ไม่อยากใส่เสื้อสะทุนอ่ะ
ก็ต้องจัดไป
พวกกูยิบมึงก็จิ๊กโก
เนี่ยเป็นร้องเพลงเหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
เล่สัตว์
ฮัลโหลฮัลโหลผมมีแผนว่ะ
เอาไง
แบ่งคนไปเล่นกับตำรวจสิบสิบคนบ้านหลุม
เอาเมียว
ไม่เอา
แต่ถ้าตำรวจมันไม่เล่นบ้านหลุมมันไปนู่นหมดชิบหายเลยนะ
ไม่มันต้องมีจี้ตัวประกันอยู่แล้ว ต้องแบ่งกำลังไปสิบคนอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่งั้นไม่งั้นมันรอจับเราอยู่แล้วไงประเด็นอ่ะ
ยอดมาทาง
เราไปถามดู
ถามก่อน
เรียกตัวใหญ่
เปิดเริ่มติดใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยถ้าคุณเหนียวทักทักของบอกเอาบอกไอ้เนี่ย
ทำไมอ่ะเปิดทำไม
ในที่สุดก็ได้กินแล้วจ้าเคปเฉยในตำนาน
เปิดสี่อ่ะ
เรามาที่สาขาใหม่นะอยู่ที่
เปิดเพลงหน่อยแล้วเปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงหน่อย
ขอได้ขอได้
ว่าข้างในเป็นยังไงจริงๆคนก็ยังเยอะอยู่นะ
ไอ้ก็ขอเพลงไว้เจ๊
ขอไอ้สี่อ่ะพี่ขอไอ้สี่อ่ะ
ก็จำคิวของตัวเองเอาไว้ พอถึงคิวก็รอรับไปได้เลย
เออถ้าเปิดเซิร์ฟสี่อาจจะลื่นด้วย
อย่างมากเลยนะครับสำหรับอันเนี้ยจะเป็นเคปของข้าวใส่ไข่ไก่กับซอสพิซซ่า
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเข้ามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นน้ำมันพาเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อยดิเมื่อแล้ว
ถ้าบอกว่าโดยรวมเคปของป้าเขาก็คืออร่อยจริงนะครับกรอบแล้วก็หอมมาก
เหมือนว่างนะพวกเราเนี่ย ที่สตอรี่อะไรวะเนี่ย
พวก ตำรวจสิบคน เราต้องย้ายเซิร์ฟเราต้องย้ายเซิร์ฟ
เราจะเล่นกันไหมถามความสมัครใจก่อน
เออมีคนอยากยิงตำรวจไหมครับ ใครใครอยากเป็นตัวล่อใครอยากเป็นตัวล่อบ้างครับ สิบคน
โดนตบโดนตบ
ใจเย็นวัยรุ่น
ผมก็อยากยิงอยู่ไม่มี skill ยิงเลย
อ๋อมันไม่เปิดว่ะ
แต่ว่ามันจะเสียกำลังฟรีว่าสิบคน
สิบคนโอ้โหคนเรามันมันเยอะเกินไง
ใครเขาจอยดิดหนีมารัวๆเลยใครก็ไม่รู้เออดูห้องเวลคัม
เออเด้งตลอดเลย
แต่มันแต่มันไม่เห็นห้องหรอกผมปิดไว้หมดถ้าถ้าไม่มียศแก๊งแต่ละแก๊งไม่เห็น
เอทีนี่เตะเลยพี่เอทีผมเตะเลย
ใช่
โอโบนโอโบนใครโอโบนใครมาจากไหนมึงดูดิ
โอบิวันพี่ไม่ใช่โอโบน
เออแหละโอโอคุยอ่านงั้น
ไม่มันเข้ามามันก็ไม่
โอ
เข้ามา
โอโบนจังหวัดที่ไหนโอโบนอะ
ใช่ โอมันอ่านโอแล้วก็บีแล้วโอเอ็นอีมันอ่านคำหลัง
บี แอล จี ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มึงมึงดูนี่นะไอไอฟุก โอแล้วก็ B O N อ่านว่าอะไรโบน
ไม่ไม่ผมรู้พี่มันความหมายมันต้องมีดิพี่
เอ้า พี่ยังตั้งชื่อไม่มีความหมายเลย
พี่ลองไปถามเดี๋ยวเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
ผิดหรือเปล่าผิดไหม
ผู้สาว
ผิด
ผมรู้ว่ามันไม่ผิดมันอ่านได้สองอย่าง
ดูภาษาไทยตากลมอ่ะ ต้องอ่านดิ
โอบีวัน
แม่เอลดีจังเลยมีแฟนยังจ้า
อ๋อมันอยู่มันอยู่ตัวค้ามอยู่ตัวค้ามอะ
เหมือนเอฟวียอนอย่างเงี้ย
จริงเปล่า
สรุปใครจะใครวิ่งตำรวจไหมเนี่ย
จริงๆไปยิงตำรวจ
มาดิ
ได้แต่
ตำรวจตำรวจเต็มเลยนี่หว่า
ใช่
จะไปเล่นกับตำรวจ
คือผมกะไว้
น้องเสื้อเขียว
เดี๋ยวเขารอให้
เพราะว่า
น้องเสื้อเขียวไปเกี่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ
เราไม่ได้เล่นไงใช่
แล้วจะไปกันกี่คน
ขอเสียงน้องเสื้อเขียวได้ไหมอ่ะ
เอ็มสิบสิบ
คนใช่ปะ
ใช่ใช่ต้องเล่นสิบคนแล้วใครจะไปยิงก็
น้องเสื้อเขียวรับอุ้มหน่อยเดี๋ยวพี่จะพาไปเซิร์ง
ขาดคน
ใช่เอางั้นไหม
ถ้าสมมติว่า
ลงลงลงอยู่ไหนกันอ่ะ
เวลาพี่จ๋า
อยู่บ้านเจ็ดสองสองห้า
อยู่
เฮ้ยเบนเบนเมื่อวานนี้เบนเอาบ้านแผนพี่หน่อย
อยู่อยู่นี่เต็มเลยว่ะ
เดี๋ยวผมไปแยกห้องไง
ลงตำรวจอยู่ตรงโรงไก่เต็มเลยว่ะ
ได้ได้ได้ยังไงยังไงยังไงก็ลงมาบอกได้ลงมาบอก
ได้ครับ
อยู่ตรงโรงไก่
แต่แต่ประเด็นคือพวกผมออกไม่ได้ไงผมต้อง เอ เอฟ เค ออกกัน
ได้พวกผมต้อง เอ เอฟ เค ออกยี่สิบนาทีอ่ะ
แล้วมันใช้เวลาไง
อ่าอ่าอ่าก็จะไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าตอนนี้แม่งตำรวจแม่งรอเนี่ยจ่อเลย
ฝากฝากบอกเรนโบว์หน่อยก็ได้ครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมบอกเรนโบว์ให้
เล่นตัวประกัน
เล่นตัวประกันรออะไร
ไอ้แมวไอ้เหี้ยแมวเออมึงเออมึงโอเค
เฮ้ยมัน รู้แหละแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูเล่นอีกรอบ
อยู่ไปไปกับพวกเขาก็ได้เดี๋ยวผมไปเองไปบ้านหลวง
ใช่เหรอ
เออกูกันให้ก็ได้
ไหวกันเหรอ
โอ้โหบาบาโลไปเถอะพวกพวกบ้านหลุม
ลงเว้นบ้านหลุมมาหรือไง
คาตีน
ลุง
กูโดนตำรวจคาตีน
ลุง ลุงเขาอยากได้ skill ไง
ขอ skill บ้างดิลุง
ได้ถ้าถ้าถ้าใครอยากได้ skill ก็ลงบ้านหลุมเลยครับเอา skill ยิง
ได้ ได้เติร์ฟอะไรเติร์ฟอะไรครับ
กดเลขดิ
เฮ้ย
แต่ตัว
ตัวเอ็มเลยสัตว์
ตัดต่อนี่
ใครจะเล่นกับตำรวจ
เติร์ฟอะไรเติร์ฟอะไร
ตอนนี้เฮีย
พี่แมน
เรนโบว์เขาโอเคนะโอเคแล้วก็
โอเคเดี๋ยวบอกบอกเขาหลอกกันนะ
ทำเลย
เอาเอาตัวเอาไปให้ครับ
เอ้ยพวกเออมีใครไปบ้างเนี่ย ขออีกเก้าคน
ไปเดี๋ยวผมไปด้วย
โอเค นัดสองเอางี้ใครไปลงลงห้องล่างหน่อย
เดี๋ยวกูสร้างห้องเพิ่ม
เพราะผมยังไม่ได้
สร้างห้อง
ผมยังไม่ได้เข้าไปเจอ
ชื่อห้องยิงตำรวจอะ
เออเออใครลงมาห้องล่างประมาณสิบคน ไอ้ฟุ๊ก
ฮะ
ไอ้ฟุกไปยิงตำรวจได้ป่ะเฟรมยิงตำรวจ
โอ้โหแม่ผมยิงไปเลยผมเยเวจีว่ะ
ไปเดินยิงอ่ะ
กระบือ
เบื่อผมอยากยิงตำรวจแล้ว
ไอชุดเต็มเลยชุดเต็มเราลงมาจบ
ต้องเสียสละกันหน่อยอ่ะ
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าเรา
ผมโดนถ้าแพ้ตำรวจนี่ผมไม่มีตังค์เล่นไม่มีอะไรเลยนะ
เร็วดีเร็วดีขอแม่นๆนะมา ไอ้เหี้ยแมนไปกับเควินไอ้แมนก็มา ไอ้แมนไอ้แมนไปกับเควิน ไอ้แมนไปกับเควินมึงไม่ต้องมากู มึงไปกับเควินเลย เอ่อไอ้เหี้ยพีมึงมากับตำรวจดีกว่ามึงไม่ต้องไปหรอกนั้นอ่ะไปแจกไอ้ปัด
เหลือถ้าไปถ้าถ้าสิบคนใช่ไหม
ใช่สิบคนบูมบูมไปเปล่า
เราก็จะเหลือประมาณสี่คนนะ
ไอ้อันนั้นอะไม่ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าข้างล่างเขารอโถมกันอยู่แล้ว
น้องน้องซินน้องซินน้องซินจะไปยิงหรือจะไปตำรวจ
หนูได้หมดอ่ะ
ยิงตำรวจไว้
ไม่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 
รู้อ่ะไอ้ฟุกไอ้ฟุกมึงต้องมากูไอ้ฟุก
ก็คือลูกโม่
ลุงลุงลุงไรเชียบุ๊กอะลุงเอ้ยลุงลุงไรเชียบุ๊กอะ
บอกมันแล้วเห็นมันหายไป
เอาแน่นอนกับแม่งไม่ได้
ใครเล่นเนี่ยตำรวจบ้าง
ผมไม่อยากยิงผมขี้เกียจยิงกับตำรวจ
อ้าวหวันเหรอน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้เกียจนี่สาระเลยง่วงนอนตอนนี้ผมจะหลับตอนเนี้ย
หวัน
เฮ้ยคนหยอกเราหยอกนอนเลย
ไอ้เหี้ยกูเข้าเซิร์ฟสามกดทันกดทัน
กูเหลือแสนเดียวเองเนาะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดผมแพ้พี่เคจ่ายเวลาหรือใครจ่ายแต่บินให้อะผม
เฮ้ยไอ้ที่นี่เป็นโคตรรวยเลยว่ะ
เพียงเพียงเป็นเจอ เสียของแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ชัวร์ก่อนแป๊บนึงลุงแป๊บนึง
เคแม่งมีร้อยใครมีร้อยสามสิบเก้าเอ็มมันนะ
หนึ่งคน สองคนลุงสามคนไอ้ฟุกสี่คนไอ้พีห้าคน ไอ้ตูนไปป่ะตูน
ได้หมด
เอา
ได้หมดได้หมดพี่ตั้น
ไอ้ตูนลงห้องล่างห้องหกหกคนพี่เปาไปครับพี่เปา
เขาเรียก